สบายดีไหม สบายดีป่ะลุงงามๆเออแม่สิโพสให้เลยนี่สบายดีก้มหัวลงพร้อมโดยสบายดีสบายดีอีก สบายดี มันเบิดน้ำแล้วได้ล่ะ เอ้า มันเบิดน้ำแล้ว มันเบิดน้ำแล้วให้แม่ใหญ่เปิดให้สบายดีป้าลุง พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่า ในยามแรงๆบรรยากาศ หลังฝนตกพี่น้องมันหักบ่แห้งเนาะตกลงมาหักบ่แห้ง พ่อแม่สิปลูกผักหอม
สบายดีพี่น้อง
แกน้อยจอมแสบสิเป็นคนช่วย น้องไม้กะเจตวนมาลากตัดเมื่อเบิดเลย
เอาเลย
ตีกันโลดนั่นน่า <laughs> ตีกันโลดกับแม่ใหญ่นะ เออ บอกแม่ใหญ่ไปตักน้ำให้ อยากได้น้ำมาหด แม่ใหญ่ปลูกแล้วก่อนยังให้แม่ใหญ่ไปตักลูก มุมเมา เด่นขี้ดินนะแม่ใหญ่นะ เบียร์ผักอีตู่ เบียร์ผักอีตู่ปีนี้กระหน่ำเลย แบบเกิดเป็นเกิด ย่านแต่แบบว่า ย่านแต่แบบว่าอันนั้น อันพ้นเหล่งแหลมันบวมหันเด ย่านแต่ตัวนี้แหละ บางครั้งไปย่างหายังไงนะลูก สบายดีปะลูกงามๆด้วยค่ะ สบายดี ผู้อีโบน้อยบางครั้งมาเลย สบายดีปะลุงก่อน บัดบ่อยากเข็ดผู้ โอ้โหย่างก้าวย่างกึ่งย่างก้าวย่างกึ่งย่างก้าวย่างกึ่งขึ้นได้เหรออย่าเข้าไปยันมันมีหมดนะ โอ้ จักหมุนเข้าไปเห็ดเพียงเด้ ตอกตะนางอ้อมหัวพี่น้อง บ่ให้แบะเขา ตะนางผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้เท่าแม่ คือสิบ่หอบดอก
นะครับแต่อัน ไปอันขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนะแม่
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ หักมันบ่หอบดอกพี่น้องเอ้ยหัก นี่หักก็มาครึ่งหนึ่ง
แค่ จะตกคุ้ม
ตกคุมยังละ ตกคุมงูเห่าบ่ โอ้ย จะเหม็นเด้โอ้ย
เอ้ยฮักกกอันนะกู
โอ้ย
อืม มาเลย
มันไข่อยู่
ลุงเข็มมาจะได้เมื่อเอาเขาให้ลุงเข็มอีกแล้ว
อืมแล้วจะ
เจ้าแล้วเมื่อเอาตะเป็นคนตีเมื่องัดตอก ก็บัดสิหูบ่ ต้น
โอ้ยทางหน้านี่มันขาวแดงเบิด
อืมเอาตะปูเมื่องัดตอกลด เดี๋ยวจะแล้วจังออกมา
ห้ามการขอบใจนำผู้ใหญ่ใจดีนะแม่
ลงนะเฮ้ย
ผลเด้ผู้ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีดีมากที่ผู้แม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แฮง
ลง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  เอ๊ะเอ๊ะ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนะแม่ขอบใจเด้อที่ชื่อตะนางให้อ้อมหัว ขอบใจหลายๆ กะลงมาดีขอบใจกะ เอาสุญญานะแม่ลูก อ้อมบ่ให้แบกเขาพี่น้อง แต่มันก็บ่หอบดอก เบิดอย่างได้ก็สิไปหอดหันเนาะ ก็ยังเบื้องนั่น
อืมอืม
กับเบื้องนั่น รถลุงเข็มเฮ้ย เพิ่นสิตกกะแล้วบ่เนาะ เพิ่นจึงมาเอาข้าวปลูกนะสองสอบผู้ใด
อ้าวเขามาจะเขียนเขามาจะทิ้งเนี่ยเด้ตอนนี้
ชว่าสิกะเต็มรถไถมา
พอจะมาสีกมาในการเบิด
บ่ได้มาแต่ไอ้เนื้อ
เขาคือว่าอันนี้มาเหลือกันหนึ่งบ่ โอ้ชู
สิตกก้าแล้วเสียเดี๋ยวนี้นะ
อื่น
บ่ได้แบบบ่แซ่เลยบ่เดี๋ยวนี้
ตบนี่ตบกำลัง
บ่
เอาปลูกกระเพาะไปตบก่อน
คือบ่เอาอันบักเผามาเล่น้น้ำแน
โอ ยคานออก
่
จิคันกับโอ้โหเฮ้ยเห็นยังอ่ะนะ
สิคานเขา
บ่ลงเลยไหม
แบะเขา
ตัดหมดแล้ว
โอ้ยหากระปุงนี่นะ
พออีเลื่อนหากระปุงแบะกิน ตะกี้นะมันเต็มเบิดได้แทน
ยังอันนี้นั่น ขยายอันขยายยังเกาะ
โอ้ย
อันนี้เอาไปขยายใช่เนี่ย
อันนี้นะเจ๊ต่วนคอมาให้หากระเซ
หน่อไม้ยังหน่อไม้ไฟวานน่ะ
เออ
หาเด้อหาเด้อ
มาเด้อลูกอย่าไปใกล้งัวได้นั่นละละ
มาเร็ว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 
สิไปขึ้นโหลดน้ำเขาผุนแหล้ว
มาง่วงอีชนนะ
โอ้ยมันให้กับป้ง
อืม
เดี๋ยวมันเข้าไปสอนลูกออดมาก่อน
อืม
โอ้ยอย่าไปไล่มัน
พอได้สักสองสามใบ
อืม
เดี๋ยวเอาไปเห็นงานดอก ของเฮาน่ะบ่ยังแบ่เขามากินเบิด
โอ้ยอันนี้ก็หากระโปรงแผกแวกแผกแวกนี่นะ
ตะกี้นะมันเต็มสวนแถวนี้นะ
นี่นะโอ้ยเต็มเบิด นาเบิดที่แถวนี่นะ
ว่าอีหยังนี่นะขี้มินขึ้นบ่นี่
อืม มันขึ้นตัวนี้
ไอ้เนื้ออยู่กับไผสะ
บ่คือบ่อึ่งเผาน้อยมานำแน่
อุ้ยน้ำใหม่เพิ่นน่ะนะไปตามมาลากมาแรงก่อน
มาจังตอก
นอน
โอ้ยเขาตัดไปเบิดแล้ว
โอ้ย ตะกี้มันจิไปเว้าอย่างนี้ตาเตอหาเหาะทกเหาะ
แต่แล้วใหม่มาง่วนนะยังขึ้นไปแต่งง่วนแล้วนะ
เอายังสิ
เฮ็ด
มึงดู น้ำใหม่ได้นะดาว
เออมีแต่น้ำใหม่ห้าแล้วบอกเอาน้ำใหม่จะเสีย
น้อยเลี้ยงน้องนะ
อันนี้แหละตัวปันกันไปน่ะ
ปันกันไปฮะ ปลูกปีเดียวก็ถือว่าได้ไง
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ ตักตัวหนึ่งนะ
โอ้ยเบิ่งแน่งัวของ
นี่ก่อนหนึ่งหก
<laughs> ปลดเอาลูกไปกันสิไปขึ้นรถไถนะเอื้อยกะ ย่างก้าวกึ่ง ห้ามจะขึ้นรถไถบ่ บ่ลูก โอ้ย สบายดีเอ้ยเนย
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
เอิ้งอีแม่เอาขึ้น มานี่ก็ได้หลักอีพี่น้องเอ้ยมักชิดาปะนามบ่ <laughs> เอานี่มักชิดาเนี่ยอีแม่แก้ให้นี่
เฮ็ดถือของเอื้อยไปเลยเหรอ อันนี้บักดำ
อืมฮึฮึ ให้ลูกนี่ ของปะน้ำ
อ่ะ
เพิ่นเอากระปุกมาเปลี่ยน
น้ำน่ะ หัวมุ่นหัวมุ่นแบบแคบน่ะเด่นเด่นมันมา
มันคือฝาดแท้เนย ฝาด ฮะ
จะมาถอกหัวมูนลงมันจะมาเช็ด
หน่อย
เอ้ยเนย กินเบิดไว้ท้อนน้องอยากน้ำหวานหวานนะ กัดเอาไว้ไว้ บ่อยากให้น้องกินมันหวานเอาไว้นั่งชม เทวดาอีแม่ ตกได้หรอก
กูหาแต่ว่าสิบ่ให้ไผเห็นนี่
เบอร์อ่ะวด
โบเบ้ล่ะลูกมึงห้ามนั่งนะเอ้ยเนยเด้อ ห้ามสิลงบ่ ลงบ่ลูก ของปลาน้ำมันเอาลูกเอา เอาลงมาบัดนี้ ไอ้เข็มบ่ได้เฮ็ดบ่
ห้าหวานที่นั่น
ไปหาหลอกเมืองไทยมันก็บ่ทันขึ้นนะ
มันบ่ทันได้ใหญ่มันใหญ่จังมาเอา
โอ้ยให้มันมาใหญ่พูดแล้วพุดเอาบดดินมันน่ะมึงอะโล
โอ้เบี้ยซำนี้ก็สิไปปลูกแต่แปดอยู่มันก็ตายซ้ำเลย
เออ
บ่ตายเขาดูแลดีบ่ตาย
โอ้ยพุดบดดินบ่ได้
เนี่ยเบี้ยน้อยๆหนึ่ง
ให้มันจุบลงไปหั่นน่ะ
เห็นเห็นลายเบี้ยอยู่พี่น้อง มาแล้วก็อยากได้แล้วบาด
อาแม่นเมื่อวานเป็นอะไร
อันนั้นเมื่อวานเป็นอะไรสัน
บ่เลยเอาตัวมันเป็นเบี้ยเลยเลยเฮ้ย
ในมันก็ยังเสี่ยงอยู่
ในมันยันบ่เกิดนี่
นะมันหล่นเองมันยังเกิด
โอ้ยผมดูแคท ผมดูพี่น้องแมนเบิดเลยนี่
หล่นเองได้นี่นะ
พี่เอาแคบหัวพี่ก็พอแล้ว
พี่ ป้าดพี่
พี่น้องที่ยังกันอีกนะนี่เอาแคบหัวนี่ก็พอแล้วป้าน้ำนั่น
ขออันขอกระคุหนึ่งใช้สายยากอะไรกะ
นี่นี่เอาไว้ทางนี่
หืม
ขอกระคุหนึ่งนะไปคนละกระคุ
สบายดีพี่น้อง
ย่อไปเลยเหรอวะ
ย่อไว้ทางเลยนี่เด้อ
เมื่ออะไรจะได้กินโลด
มันก็อยากเกินไปอยู่คันต้นน่ะ
ขอเบี้ยน้อยๆก็บ่หายอยู่
ขอขอต้องเป็นกระขู่โลด
ป้าดพี่นี่แม่นเบิดนี่ดาวนี่
ไม่ใช่อะไรเทียบบักอันนี้หน่อยนะ
ผัดยามมันเกิดเจ้าจะได้ทางถิ่มพุ่น
แพท
นี่ไอ้แพทมึงดูน่ะ
เจ้าอย่าว่าอะไร
จักมันเอาไปถิ่มใช้แล้วกับมันถือเข้าไปน้ำเจ้านะแม่
ทางถิ่มมันคือมันหกหรือว่า ถิ่มนั่น
บ่บัดแล้วนะมันบวมไอ้เข็ม
ความตายวะ
รวมน้ำบ่
บัดบัดยามพ้นเล่งๆนะมันบวมสวนเท่านั้น
อะไรก็ก่อน ไปกี่ร้อย ไม่รู้ครับ ไปซื้อมาเลยเขาได้นี่
โอ้ยเจ๊ชายซื้อมาให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้
อ้อมหัวไว้
ให้อ้อมแบ้
ไปกินนี่เกิดหรือมังนาวเนี่ย
ปลูกหลายปีเลย
มาขอต้นบักหุ่งอีกบาทนี่
หืม
นี่ต้นบักหุ่งกับสิคอ
เอาให้เรียก
ต้นมะฮุ่งปลูกแล้วยังสิคอผูไปลกเอาโชกช้ำต้นผู
สาวชื่อ
ต้นมะฮงจะคล้องกับมี่เนี่ยบุเห็นปลูกใช่ นี่ขึ้นมันลามจนที่ใหญ่ค่าคุ้มผมก็เลยแง่คนไทยจะเกลือ
นี่ไงทางพี่ก็มีได้ง่ายเอ้ย
ดีแล้วมัน
ว้ามันมีถั่วสวนเลยแคทเบี้ยมันน่ะ
มันจึงบ่ตายเลย
กูว่ากูจะหายไปเห็นเลย
มื่อน่ะก็คอออกมาแต่เงินปลาว่ากับไม้น้องเช้าหลากับเจ๊สาย
แต่แท้ครับเดือนนี้ก็มีบุอึด หากย่านเข้าหูนะ
บอ
มันเบี้ยใหญ่ละได้น้ำปลาว่านะมันอันนั้นเลย
เบี้ยใหญ่แล้วอันนั้นนั่น
พร้อมกินหันเด้พร้อมปลูกพร้อมเด็ดโลด
ปลูกก็ใช้ว่าพ่อมพ่อมเก็บเลย
เขาคอยเด้อนี่นะเมื่อใส่แกงเฮ็ดแรง
เอาโลด
แต่เห็ดบด
ไปหาเฮ็ดบด
โอ้ดอกไม้เพิ่นนี่สิเอากันสวนไอ้นอนี่เอามีครบสุกอันนะดิรอนี่
เด็ดให้มันแตกก่อน มันแก่โพดแล้วนี่นะถ้าจะบตัดตัดตัดมันปรุงใหม่
กว่าจะหายมันอัน
เพิ่นสิเอาในมันไว้
อืมอืมแม่ของแม่
นี่เด้เนี่ยมันเพิ่มคูลงนี่น่ะนี่
มันคู่จากต้นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่วาน
อืม
เออมันคูเอง
เลยนี่
ตะกี้นะเอากระสุ่มงำสาเหตุที่มันยังได้กระสันมันก็บ่ยัง
ได้นี่ นี่นะเอาเอาสุ่มง่ำไว้หาก็เปิดเผยนี่ได้
เออ
อืมพี่น้องความลับเนี่ยได้มาเปิดเผย
โมแมนขั้นบ่งามผัดเฮาบ่ได้อยู่เที่ยง
อืมแม่นค่ะแหละ
เออ
แม่นแม่น
คนผ่านมาเขาเห็นเขาโดดดองมาแล้ว
บ่อิหยังมากกระจก
แบกก็เอาบ่เพราะว่าแบกกินผักอีตู
อยากเด้อ
เบี้ยมันก็สิหอมแล้วนั่น
ผักอีตูอันนี้เฮานี่แซ่บกว่าผักอีตูในตลาดมันหอมอยู่เนาะ
หักขั้นอันนั้นนะ
ตำถั่วด้วยเนาะ
หักขั้นอัน
เจ้าอยากได้เขาเนี่ยก็ไอ้เก็บ
ไอ้เข็มจะได้ขาวแดงบ่
เขานักๆนั่นเด้สองสามไห้นั่น
เขาลังๆเลยนะ
ที่ลดค่านั่น
ขาวแดงเฮ้ย
ขาวแดง
อืม
อืม
แดง
นั่นว่าเขานัก